เรามาดูในเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีกุมกันนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ การงานไพ่ใบแรก โอเค ไพ่ใบแรกค่อนข้างที่จะมีนัยยะสำคัญนะ ก็คือไพ่ The Empress นั่นเองนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวราศีกุมนะ จะมีสง่าราศีความเป็นมาดาม ความเป็นคุณหญิงคุณนาย ความรักสวยรักงามนะ ในช่วงนี้ชาวราศีกุมจะดูแลตัวเองเป็นพิเศษ เอาใจใส่รักตัวเองเป็นพิเศษนั่นเอง หรือคนที่มีครอบครัวแล้วก็จะดูแลเอาใจใส่สามีหรือลูกๆได้เป็นอย่างดี คนที่แต่งงานแล้วนะคะ มาได้สักพักหนึ่งแล้ว อยากจะมีโอกาสที่จะอยากจะมีลูก ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงมากๆสำหรับชาวราศีกุมนะคะนะภายในสามเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์หรือมีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะคะ ว่าจะมีทายาทสืบทอดสกุลนั่นเองนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของ การงานที่ชาวราศีกุมนั้นนะคะบางทีอาจจะมีอุปสรรค หรือบางทีอาจจะจะต้องใช้ความอดทนมุ่งมั่น มุ่งมานะอุตสาหะ หรือใช้ความพยายามของตัวเอง ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆสำหรับชาวราศีกุม แต่คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมั่นคงนะคะนะบางทีออกจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมากกว่านะ สำหรับชาวราศีกุมถ้าไม่ได้สิ่งที่ตัวเองที่แบบ ตั้งใจไว้แล้วว่าจะเอางานนี้ให้ได้ หรือว่าจะทำโปรเจกต์นี้ให้ได้ ชาวราศีกุมก็จะทำให้ได้นั่นเอง ไม่ฟังเสียงใครทั้งนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนดื้อหรือเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองโฟกัสนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะในเรื่องของการงานนะคะ ต่อมา Judgment นะ ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าชาวราศีกุมนั้นนะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองนะ บางคนก็ การทำงานบางทีนะ มีการตัดสินกันเกิดขึ้นในกลุ่มคนทำงานเดียวกันนะ แต่อาจารย์รู้สึกว่าบางทีชาวราศีกุมอาจจะมองในเรื่องของการทำงานค่อนข้างที่จะชัดเจนนิดนึงนะคะ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัดสินในเรื่องของการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าบางทีการตัดสินคนหรือว่าการมองอะไรที่มีอคตินั้น อาจจะทำให้ชาวราศีกุมนั้นขาดการคิดวิเคราะห์นะคะ ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จริงหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่จริง โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน คุณจะต้องเปิดใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะการยอมรับว่าคนคนนี้ทำงานนี้ได้ดีนะอีกคนนึงอาจจะทำงานนี้ได้ดีนะคนแต่ละคนนั้นแตกต่างกันไปก็ขอให้คุณยอมรับในการทำงานของแต่ละคนไปนะจะทำตัวสบายๆก็ได้ชิวๆก็ได้จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีการทำงานที่แบบคล่องตัวแล้วก็มีการทำงานที่แบบเข้าใจ นะคะสิ่งรอบข้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะหรือบางทีนะในการทำงานของชาวราศีกุมจะมีคนมาจัด ชาวราศีกุมหรือว่ามาตัดสินงานของคุณนะคะคุณก็ไม่ต้องหวั่นไหวคุณไม่ต้องเสียใจอะไรนะเพราะคุณทำงานได้ดีที่สุดแล้วเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้วไม่ต้องเสียใจนะคะ ต่อมา การงานใบต่อมานะคุณมี passion ในการทำงาน สิ่งไหนก็ตามที่คุณโฟกัสสิ่งไหนก็ตามที่คุณคิดว่ามีความคาดหวังหรืออยากจะทำให้มันเกิดขึ้น ชาวราศีกุมก็จะมี passion กับสิ่งสิ่งนั้นหรือมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง นะชาวราศีกุมอ่ะบางคนทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยนะจึงทำให้คุณมีประสบการณ์มากกว่าคนวัยเดียวกันหรือเพื่อนวัยเดียวกันด้วยซ้ำไปนั่นเองนะคะ นะ ต่อมา การงานใบสุดท้ายของชาวราศีกุมนะ ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าในเรื่องของการงานของคุณนั้น บางทีนะ คุณไม่ได้เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรภาษาบ้านๆนะเลียแข้งเลียขาหัวหน้าหรือว่าเป็นคนที่เอาอกเอาใจ ฉอเลาะนะคะเป็นคนที่ คอยตามเจ้านายมากมายนะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนตรง ชาวราศีกุมนะ บางทีจึงไม่ค่อยได้มีการเลื่อนขั้นแบบรวดเร็วอย่างกับชาวราศีอื่นๆนะเพราะว่าคุณเอาความถูกต้องนั้นเป็นที่ตั้งในเรื่องของการงานจึงเห็นได้ว่าชาวราศีกุมบางคนมีความมั่นใจในตัวเองมากไม่ได้เป็นคนที่ เลียแข้งเลียขาหัวหน้าหรือทำดีอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้ตัวเองนั้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะอย่างนั้นคงไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวตนของชาวราศีกุมนะกล้าที่จะไฟท์กล้าที่จะสู้ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ถูกต้องแม้กับหัวหน้าก็ตาม จึงทำให้ชาวราศีกุมบางทีนั้นเปลี่ยนงานบ่อย หรือว่าเปลี่ยนงานเพราะว่าไม่ชอบหัวหน้าไม่ชอบหัวหน้าสายงานไม่ชอบผู้จัดการหรือว่าอะไรประมาณนี้อยู่ ไม่น้อยนะโอเคนี่ก็คือการงานนะคะ ต่อมา เป็นไพ่การเงิน ของชาวราศีกุมนะคะ การเงินนะคะของชาวราศีกุม โอเค Queen of Swords ใบนี้ในเรื่องของการเงินนะก็บอกให้รู้ว่าโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกุมคุณมีความมั่นใจในตัวเองมีความมุ่งมานะอุตสาหะมีความเด็ดเดี่ยวและมั่นคงมากๆในการตัดสินใจในเรื่องของการเงิน นะบางคนมีการลงทุนบางคนรู้สึกว่ามันจะต้องมีปัญหาหรืออะไรก็ตามเข้ามาในชีวิตของคุณคุณก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้ให้กับอุปสรรคอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นคุณยอมทำงานหนักคุณยอมอยู่ในจุดที่แบบเหนื่อยมากๆนะคะก็คือจุดของจักรพรรดิจักรพรรดิถ้าไม่มีผลงานก็ไม่มีใครชื่นชมไม่มีใครที่จะรู้ว่าคุณทำอะไรนั่นเองนะ การที่คุณมีผลงานทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีเงิน เข้ามามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกุมนั่นเองนะคะจนบางทีทำให้มีคนภายนอกมองเข้ามาว่าชาวราศีกุมผู้หญิงนั้นเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะเป็นคนที่แบบ ทำอะไรนั้นก็เขาเรียกว่าอะไร มีความมุ่งมั่นมากจนเกินไปหรือมีความทะเยอทะยาน นะคะที่จะได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้มานั่นเองนะ และในส่วนของผู้ชายชาวราศีกุมการเงินนั้นนะคะค่อนข้างที่จะ อาจจะมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะคนที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเป็นผู้หญิงก็จะเสริมเสริมดวงนะคะให้กับผู้ชายชาวราศีกุมได้เป็นอย่างดีนั่นเองบางทีเธออาจจะดูเป็นคนที่จริงจังอาจจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากนิดนึงแต่คุณก็เขาเรียกว่าถ้ามีเจ้านายเป็นผู้หญิงนั้นก็จะดีนะ สำหรับผู้ชายชาวราศีกุมนั่นเองนะ ต่อมา King of Cup ไพ่ใบนี้ ในเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นในเรื่องของ passion มากกว่า การจะทำอะไรก็ตามถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะฉันมี passion ในการทำงานนี้มากๆฉันจะมีพลังมากยิ่งขึ้น อันนี้คือความรู้สึกของชาวราศีกุมนะคะคือก็จะทำได้ดีผลงานนั้นก็จะออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นแสดงว่าชาวราศีกุมนั้นมี passion ในเรื่องของการทำงานนั้นนะคะ การทำงานออกมาดีก็ทำให้คุณมีเงินมากยิ่งขึ้นนะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยสำหรับชาวราศีกุมในช่วงนี้ก็คือการเงินค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะคะค่อนข้างที่จะเกิดจากการที่คุณมี passion นั่นเองนะคะหรือ นะคะเกิดจากคนที่มีเจ้านายนะคะที่เป็นผู้ชายนะคะที่คอย support ช่วยเหลือนะคะชาวราศีกุมอยู่ก็ได้นะคะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกุมเหมาะที่จะมีเจ้านายเป็นผู้ชาย ก็จะทำให้คุณมี passion ในการทำงานหาเงินได้มากยิ่งขึ้นหรือนะคะเงินส่วนใหญ่ของผู้หญิงชาวราศีกุมได้จากการ support จากสามีก็ได้เช่นเดียวกันหรือจากแฟนหรือคนรักนั่นเองนะ ต่อมานะ การเงินต่อมาของชาวราศีกุมนะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ขอให้คุณสำรองเงินเอาไว้นะหรือมีเงินเก็บเอาไว้หลายๆที่หรือแบ่งเอาไว้ก็ได้ว่าเงินนี้เป็นเงินเก็บนะเงินออมไม่ควรที่จะเอาออกมาใช้อันนี้เป็นเงินที่ใช้ไปเที่ยวอันนี้เป็นเงินที่ใช้สำหรับจะสร้างบ้านสร้างอนาคตร่วมกัน อะไรก็แล้วแต่นะขอให้แยกย่อยออกมาชัดเจนนะเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้ของชาวราศีกุมนะคะบางทีการเงินปุบปับใช้เงินขึ้นมาเลยนะขอให้มีเงินเก็บไว้จะดีที่สุดนั่นเองนะ ต่อมาก็คือ Page of Swords ไพ่ใบนี้ อุปสรรคอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของชาวราศีกุมโดยเฉพาะอุปสรรคในการเงิน คุณเป็นคนที่แบบมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากแล้วก็โฟกัสได้ตรงจุดนะคะทำให้การเงินของชาวราศีกุมนั้นไม่สะดุดถึงแม้จะมีอุปสรรคถึงแม้จะมีความเหนื่อยยากในการหาเงินมาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณเป็นคนที่มองปัญหา ไม่ใช่ปัญหา เข้าใจไหมนะคะคือการที่ชาวราศีกุมมองว่าปัญหานั้นเข้ามาก็เพื่อที่จะเป็นสิ่งที่ท้าทายให้คุณได้เรียนรู้ว่าการเงินที่คุณทำไปในทุกวันนี้มันถูกไหมมันมาถูกทางหรือเปล่านั่นเองนะคะจะได้ถูกจับทางถูกนั่นแหละนะคะต่อมาไพ่ใบสุดท้ายในเรื่องของการเงินของชาวราศีกุม ก็หมายความว่า คุณมีความมุ่งมั่นมุ่งมานะอุตสาหะมีความอดทนมากในการที่ทำมาหากินแล้วก็จะได้เงินมา ชาวราศีกุมมีความอดทนมากนะนะคะแล้วเป็นคนที่ รักเงินรักครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะให้ความสำคัญกับสองเรื่องนี้มากๆนะคะคุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้คนในครอบครัวมีความสุขนะคะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มีเงินมานั่นเองนะคะจริงไม่จริงนะชาวราศีกุม โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกุมนะไพ่ใบไหน เป็นไพ่ที่ ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่ มีแล้วรู้สึกว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะควรปรับปรุงหรือควรที่จะแก้ไขก็ควรที่จะเก็บเอาไว้พิจารณานั่นเองนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ